หน้าคือมองหลวงตาเลยดูดูดูรอยยิ้มหลวงตาเลยเดี๋ยว
ขณะนี้สิบนาฬิกาสิบสองนาทีนะครับ
หลวงตาอย่ายิ้มแจกทุกคน
สิบนาฬิกาสิบสองนาทีสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับมองไปด้านหน้านี่เยอะมากครับ ญาติธรรมที่ท่านมารอกราบไหว้ขอพรหลวงตาบุญชื่น
ตาเลยมองหน้าหลวงตาทุกคนเลย
ต้องเปิดด้านหลังด้วยนะครับเปิดด้านหลังถ่ายด้วย บางเลนด้านหลังนะครับ
นั่งตรงๆไม่ต้องโค้งมาหาหลวงตานะจ๊ะนั่งตรงๆเลยจ้า นั่งตรงเลยลูก
พนมมือนะครับยืดตรงตรงไว้นะครับผม
แล้ววางเลยครับเสร็จแล้ววางเลยหลวงตาเคาะแล้ววางเลยครับ ตาเคาะแล้ววางเลยครับหลวงตารับแล้ว ตาเคาะแล้ววางเลยครับโทรศัพท์มือถือ
แก่ไปเป็นยาแล้วแก่ไปเป็น
ดอกไม้เป็นบูชาต่อที่บ้านเลยครับ
ยกน้ำไว้นะครับด้านหน้ายกน้ำไปก่อนนะครับ พวงมาลัยคล้องแขนแล้วยกน้ำนะครับ
แล้ววางเลยครับแล้วน้ำวางเลย
แก่ไปเป็นยาแก่ไปเป็น แก่เลย เอาเป็นเอาไปเป็น
ตามเคาะแล้ววางเลยครับน้ำวางเลยครับ ถวายบอก
มามาย่า
ยกไว้รอก่อนนะครับด้านหน้ายกไว้รอก่อนนะครับ นะครับนี่ก็เป็น ภาพบรรยากาศนะครับที่อำเภอแม่สอดนะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ เยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะหันกล้องให้ดูนะครับด้านหน้าโน้นนะครับว่าเยอะแค่ไหน นะครับ
เวลาจะให้ท่านต้องวางโทรศัพท์ลงกับพื้นนะครับ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ นะครับจะทำให้ยกน้ำประมาณหน้าอกนะครับแล้วก็ ท่าน เดินมาถึงท่านก็จะเคาะรับน้ำนะครับก็คือ เราได้บุญในการถวายน้ำนะครับเนาะท่านเคาะหัวก็คือได้รับพรจาก หลวงตานะครับ ทำให้รับปัจจัยนะครับเตรียมยกน้ำด้วยนะพี่นะ ยกน้ำขึ้นด้วยครับ
มาแล้วผู้ใจ หลักมันไปหรือว่าก็ทางของ แต่ หลักมันไปหรือว่าจะรับได้ไม่ชอบเข้า ปัจจัยก็ทางหลักมันไปหรือว่าของไม่ชอบเข้านะ มาอยู่ จะของ ยา
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกคนทุกท่านนะครับเยอะมากครับจุดนี้ครับ เยอะมากๆเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับ ก้มเข้าไปอีกพี่พี่ก้มเข้าไป ก้มเข้าไปอีกก้มเข้าไปอีกเออก้มเข้าไปอีกเชิญหมอกเชิญหมอกครับ อ่าเด็กๆนี่ต้อง ถอดหมวกให้เด็กด้วยนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน นะครับจุดนี้ อ่าอำเภอแม่สอดจังหวัดตากครับใช่แล้วญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ นะครับตอนนี้มาถึงอำเภอ นะครับแม่สอดนะครับ อ่า ญาติธรรมท่านเยอะนะครับ ครับสาธุสาธุครับ
ถ่ายที่วางนะครับโทรศัพท์จะได้เคาะนะครับ ถ่ายเสร็จแล้ววางเลยนะครับโทรศัพท์ถ่ายเสร็จแล้ววางครับ ตอนนี้ถ่ายได้ครับนี่ถ่ายที่วางนะครับ อย่าไปทิ้งนะครับเดี๋ยวไม่ทันนะครับ ครับโอเคครับ ตารับแล้ววางเลยนะครับ ต่อไปนะครับ
นะครับนี่คือภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับ ภาพบรรยากาศด้านหลังที่ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชม ในขณะนี้วางโทรศัพท์นะครับพี่
ถ่ายที่วางนะครับโทรศัพท์ โทรศัพท์ถ่ายที่วางได้นะครับ ถ่ายเสร็จแล้ววางเลยนะครับโทรศัพท์
แล้ววางเลยครับน้ำ
ต้องออกจากมือนะครับหลวงตาถึงจะเคาะนะครับ
ครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับ
ถ่ายที่วางนะครับโทรศัพท์ ตั้งใจรับพรนะครับ
นี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับที่ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ เยอะมากนะครับ ก็ด้านหน้านี้จะเป็นจุดไฟแดงนะครับไฟแดง
ถ่ายเลยถ่ายกล้องเร็วก็ได้ลูกเออถ่ายถ่ายไอโฟนนั่นก็ได้
อันนี้ก็จะมีญาติธรรมชาวพม่าแล้วก็กะเหรี่ยงนะครับ ก็จะมีผสมกันนะครับเนาะ บางท่านท่านก็จะได้ยินเสียงภาษาพม่านะครับเนาะที่ท่านได้พูด นะครับ นะครับนี่คือภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับ หลวงตาเดินมาถึงนะครับยกน้ำถวายท่านนะครับ นะครับก็ ถ่ายทอดภาพบรรยากาศด้านหน้าให้ญาติธรรมของเรารับชมนะครับว่า ด้านหน้าที่รออยู่ในขณะนี้นะครับเยอะแค่ไหนนะครับ นะครับ หลวงตาท่านเดินมาถึงยกน้ำด้วยนะครับผม ทำมาใกล้ๆก่อนนะครับ ครับนี่ก็คือภาพบรรยากาศด้านหน้านะครับที่ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเรารับชมนะครับ ยังเหลืออีก ยาวไปเลยนะครับนี่ยาวเหยียดเลย นะครับ ครับก็พี่น้อยพี่สิริชัย ก็มา
ว่าต้องเอาไปด้านหลังพอเวลาหลวงตาจะข้อหัวเนี่ย มันกลัวครับผม น้องหมาน้องหมา น้องหมาน้องหมา รูปเลยถ่ายได้นะครับ รูปถ่ายได้นะครับถ่ายแล้ว
นะครับ ญาติธรรมเยอะมากนะครับด้านหน้านี่ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับศรัทธาหลวงตาบุญชื่นเสี่ยตั้มเจณีนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ